I'm special enough to be the chosen.
อืม ตอนนี้ไม่พอให้มาอยู่ฝั่งนี้อีก มาซักสียังไงแล้วนะ
รู้
พี่นุ่น
ไอ้นุ่นยังอยู่ฐานอยู่เลย โอ้ยยิงมาตรงไหนวะ
พี่นุ่นเป็นไหนบ้างพี่เดนเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวไม่มี damage เลยนะคะ
ล่วงเลย
ตายเนี่ย
มันอยู่บนนี้
ช่วยด้วย ชู ชู ชูไม่ได้ให้ยิง
อยู่
อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ ช่วยเราหน่อยได้ไหม
โอ้ยอยู่ข้างบนโอ้ยอยู่ข้างบนนู่นนะ โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออหน้าจอเขาค้าง
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนนะ
หน้าจอเขาค้าง
เอาหมด ยังมีอยู่ไหม
เราต้องบุก
มันอยู่ข้างบนทางซ้ายหัวเรือ
เห็นแล้ว
นั่นแหละอ้อมหลังมันไป
อ่าอ้อมไม่ได้มันมีหลายตัวมากน่ะเห็นไหมบอกแล้วอ้อมไม่ได้
เอ้า มันอยู่ข้างบนมันได้เปรียบ
ก็นั่นแหละหนูอยากอยู่ฝั่งนั้นมันมีสะพานเชื่อมไปด้านบนเรือ
เพื่อนเก็บเองก็ตะวันข้างล่าง
ขอละ
โอ้ย
แล้วผีบนนี่โอ้โหหัวเราะเหรอได้ จำไว้เจอเสื้อดำไปซ้ำศพมันให้หมด
ปืนไปไหนหมดอ่ะ
ถ้าถ้ายิงมันตายนะ
มีแม็ก
โอ้ยปืนขาวน่ารักจังเลย มันแม็กดี
ไป
ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โทรศัพท์พี่นุ่นค้างเหรอ
อืม
ตาตาที่แล้วเห็นยืนอยู่ตั้งนานเลยอะ
โอ้ย
มันรีบอย่าง
ล่วง
ชุบได้
ล่วงตัว
ล้ม
ชุบได้
ไม่มีคนใช่ไหมตรงพี่อะ
ลังมาเถอะ
ไม่มีซุบซุบ
ลุกลุกลุก
พี่ซุบไปแล้วนะ ระวังตัวกันด้วยนะอ้าวเพื่อนเราตายไปแล้ว
มันอยู่ฝั่งโน้น
หาที่ชาร์จกระสุนไม่เจอ
โอ้ยมันมาตอนไหนวะนะ ยิงมันสวย ตามมัน
ขอลาดหน่อยนะ
มันมาจากไหน
อ่าโทรศัพท์ค้างอย่าเพิ่งค้าง
ค้างค้างค้าง ล่วง
อะไรอ่ะ เอาตัวสุดท้ายแล้วนี่นะ
อืม
มันขี้โกง
โดนโดนรัดไปสองคิว
ขี้โกงนะมั้ง
เหรียญมันนี่
ตัวเดียวอะแต่ว่ากระสุนมันหมดแล้วอะมันชักกระสุนช้า แล้วดูเลือดมันดีอีกแค่ไม่กี่หนอดเองงอมันก็ตายเลย
ก็ลองตายก่อนก่อน
ฮัลโหลมานี่สิเพื่อนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
วิ่งอ้อมขวา
อ้าวรอด้วยดิ
ไว้เจ้า
อ้าว
หมดวะ
ส่วนน้ำหนาไอ้ดำพี่ล้างใส่ไปแน่ มันบุกอะแป๊บนึง
อู้หลังเข้าเพียบเลย
ลงไปตัว
ดูนั่นมันไปทางไหน
ข้างบนสามตัวเลย
โอ้ย
ไม่หนูออกไปเลย
นั่นมันจะมาชุบเพื่อนมันหรือเปล่านะยิงล่วงตัวมันชุบเพื่อนมันอยู่ นั่นล่วงไปแล้ว ล่วง
สมน้ำหน้า
มันชุบเพื่อนมันไม่ได้เลย
เฮ้ยมันชุบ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 
สามมัน เอา
ยิงไม่โดนนะโอ๊ย
หมด
ชุบกันดีนักใช่ไหมไปชุบกันบนสวรรค์ไป มามาฝั่งนี้กับหนูหน่อยได้ไหม
เอาไหน
ฝั่งในมาฝั่งนี้กับหนูหน่อยได้ไหมหรอ
ไป
เราต้องไปซ้ำศพมันให้ได้นะ
ตัวไหนอ่ะ
ทุกตัวเลย
โอ้เอาขนาดนั้น
ไม่แค่ฆ่าก็พอแต่ตัวดำอ่ะไอเสื้อดำอ่ะไปซ้ำศพมัน เอาเอาอันนี้ก็ขึ้นมาไวเหลือเกินเนาะ อย่าพึ่งส่งสิครูไม่ใช่เวลาส่ง อ่าอย่าพึ่งส่งอ่าช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไหน
โอ้ยแล้วถ้าแรงรถนะฉันจะไล่ครูออก
ขึ้นไม่ได้
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มีแวบตัวหนึ่งข้างล่าง
แวบเห็นอยู่ตัวสีขาวๆแล้วดิ แต่อยากยิงมันก็อยากยิงนะ
ซ้ำมันครับตัวนี้
ปืนซาร์ก็มีปืนนิ่มก็มีปืนนั้นก็มีนะคะ มันตายยัง
ไอ้วอ
โอ้ข้างหลังครับ
ตาย ช่วยหน่อย พี่อยู่ไหน
กำลังไปกำลังไป
อ๋อเพื่อน อ๋อมันน่ายิงจริงๆเลยตัวนี้นะ
เฮ้ยข้างบน
เอ้า มาตอนชนะ
มาดีมาหน่อยดิไหนไหน
เกาะแตก
ตอนนี้อย่าแพ้ได้ไหม
ซ่อมเกาะ
ขอร้องแล้วนะ ไม่แพ้ อย่าแพ้ได้ไหมขอร้องแล้วนะ
ไม่แพ้ไม่ตายกับเอาก่อสร้างมาทิ้งไว้
ไหนก่อน
นี่ไงเก็บมาเลยนะจะเอา
อยากได้อะไรที่มันไม่เกินสามร้อยไม่แล้วฉันซื้อให้ ฉันมีเงินเป็นสามร้อย
ไม่เอาแล้วไปแล้วเดี๋ยววิ่งมา
แต่อยากใช้ก็อยากใช้แต่อยากซื้อก็ไม่มีแล้ว
จะวิ่งมาดักตรงนี้มา
ก็กลัวแต่ตานี้จะไม่รอด กลัวเราเพิ่งได้หนึ่งเอง ดูหลังด้วยจ้า มึงเก่งจังเลยอ่ะ
ครับมัน
ดูหลังกันด้วยนะ โดนเขาสอยตูดยิงลอยยิงตาย อ้าวมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
กระโดดยางขึ้นมา
ไม่ใช่หนูไม่ได้จะขึ้นไปบนนั้น
มันมันอยู่ข้างโน้นมันอยู่โน้นโอ้
หนูจะขึ้นไปอ้าวช่วยด้วยมันอยู่ข้างหลัง
ย โอ้ย โดนลอยหลังเลย
ใช่
มันนั่นแหละข้างบนมี
ว่ามานี่ ได้อยากยิงกูสีนักใช่ไหม
ระเบิด มันโดนระเบิด
มาดิโอ้โหมาดิของเยอะ
ระเบิดระเบิด
ของโคตรจุกอะแต่ยิงกูไม่ได้อะโอ้โหกระจอกมาก
อืม
โอ้ตัวเดียวจิ๊บจิ๊บอยู่ไหน
ข้างบน
ข้างบนไงขึ้นไปดิ
รู้แค่ว่ามันอยู่ไหนก็พอใจเลย
นั่นมันมาแล้วยิงมัน
ช่วยช่วยด้วย
ยิง ยิงมัน
พี่ช่วยด้วย
นั่นไง
เร็วๆเลือดมันน้อยมากเร็วๆเร็วขึ้นมาเร็วเลือดมันน้อยมากมันสะพานยาแล้วเร็วๆขึ้นไปเร็วๆเร็วเร็วใครก็ได้เลือดมันน้อยมากพี่พี่ไม่เอาปืนนี้เอายิงไปเลยเร็วเร็วเร็วโอ้ยไอ้นี่มันก็หายนะ
ตัวเดียวตัวเดียวกระจิ๊บกระจิ๊บกระจิ๊บ หมด
โอ้เนาะ
ใครยิงวะ
ประหยัดใหม่
Don't give up. That's not how you win a race.
ซื้อปืนใหม่
นี่นะนะซื้อปืนอันนี้ให้หนูหน่อยสิ
ปืนอะไร
ซื้อแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตังค์ไม่มีไง เธอไม่มีตังค์ไง
อ้าวแล้วก็ไม่บอกหนูหนูจะได้เอาเงินไปซื้อระเบิดแต่ว่าหนูซื้อเห็ดไปหมดละ
เนี่ยเอาพี่พี่ นี่ระเบิด
โอเคขอบคุณค่ะ
เร็วๆเดี๋ยวโดนพวกสวบ
ไป
มีระเบิดอยู่หนึ่งหน่วย เอา
เดี๋ยวแป๊บกินของก่อนเพิ่งยิงนะจ๊ะ มาเลยมาเลย
วิ่งอ้อมขวาอ้อมไปข้างหลัง มาดักไว้ก่อน
จะต้องตั้งใจเล่นนะสองตาเนี้ย มันอยู่นี่หนูเจอแล้วหนูขอรัดได้ไหม
ลากขึ้นได้โอ้โห
ไม่ได้อะหนูรัดไม่ได้อะ พี่มันตายแล้วอะ
ดิวเลือดด้วยเถอะ
วิ่งอ้อมมาข้างหลัง ใส่กระสุนแล้วไปไหนหมดแล้ววะ
โอ้ยเพื่อนมันไปฝั่งที่เราเกิดอะ เออกูก็มาฝั่งที่มึงเกิดเหมือนกัน
ไม่ว่ามันอยู่ไหนวะ
อ้าวตายตายตายเลือดพี่ตายหมดแล้ว
อยู่มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้หน้าต่าง
เห็นแล้ว
มันอยู่หน้าต่าง
อยู่ไหนหมดแล้วอ่ะอย่ายิงอ่ะอย่ายิงนะ
นี่ดาว ดาวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
เอาแล้ว นี่กำลังขึ้นทางขึ้นอยู่ทางไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย
มันอยู่บนบ้าน ขึ้นมาขึ้นมาทางนี้ ไหนมันไปไหนแล้ววะ
อยู่ใส่แล้วเพื่อน อยู่ใส่เนี่ยออกมาวงกินวงกิน
มันไปไหนเราไม่รู้
วงกินออกมาดิ
ออกไปซ้ำศพมัน
มันอยู่ไหนอ่ะอ๋อหนูเห็นมาละ
ไหน
อ้าวแล้วก็โดนตัวเอง
อยู่ไหนอะ ตาย
โอ้คิดจะดักอ๋อไม่โดนหรอกไอ้น้อง ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะ เอ้า
ชุลมุนวุ่นวายมาก
ตายแล้วเหรอเอ้า
ตายแล้ว
สามเท่า
ตายแล้วเหรอ เอ้าตายแล้วเหรอทำไมตายเร็วจังเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ยิงเลยนะ มารอบตัดสินแล้วนะ ก็บอกไม่ได้ไม่ได้ ลงไปแล้วพี่ลงไปแล้ว
ไปซื้อเห็ด ไม่เอาแล้วมีเลย ไปแล้วครับ
เออ เพื่อนตายเราต้องซื้อของให้เพื่อนนะ
โอ้ย
กลัวแต่
ใจเย็น
แม่จะไปบ้านย่าตอนไหนอ่ะ โอเคค่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ อย่ามายิงได้ไหม
บ้านเอา คานมาคานมา เดี๋ยวบนบ้านเอา
ข้างบนมีกี่ตัวไม่รู้อะ
สองสอง ลุกหน่อย หน่อยที่ได้
มันมีตัวหนึ่งมันเจ็บหนัก
ต้องบุกขึ้นบนบ้านแล้วมั้งเนี่ย ยาก็จะหมดมาทางนี้ตัวนึง
ตัวนึงมันเจ็บหนักมากเลย ป้าอย่าเพิ่งปามาไอ้นี่นี่ พี่เดี๋ยวหนูช่วยรัด
เอ้า
ยิงมันยิงมันเออนั่นน่ะสวย มาชุบหน่อยชุบไปชุบอีกรอบชุบอีกรอบ
ชุบมาชุบมา ชุบ
มาแล้ว
สวย ไปตั้งไอ้วอล
<laughs>
แล้วเราก็ไม่รู้
เย้เรียบร้อยอะ
ชนะหรือเปล่า
เรียบร้อยครับผม อีกตาหนึ่งเดี๋ยวก็แพ้เชียวนี่
แกล้งแกล้งตัวเอง
ก็มันชนะชนะแพ้แพ้อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นโกสาม
เดี๋ยวนิดนึงนะเต็มดาวแล้ว
I don't plan on dying anytime soon.
สามคิวสามหก